ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ซึ่งเป็นคลิปประจำครึ่งปีแรก นะ ปี 2566 นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าชาวลัคนาราศีกุมในครึ่งปีแรกจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่เศียร108กันก่อนนะคะ อันนี้ก็อธิษฐานขอครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราดูกัน ว่าโอ้ ใบแรกนะคะ เป็น ของปู่เพชรฉลูกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของพระแม่กาลีหรือมหากาลีเพราะว่ามี3หน้านะ แล้วก็อันนี้เศียรเป็นของปู่พิราบ นะคะ ทั้งหมด3เศียรนี้ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ซึ่ง มีดาวราหูกุมรักแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น ในครึ่งปีแรกปี66เนี่ยนะ พยายามนะคะ อะไรที่มันจะทำให้เราอารมณ์ฉุนเฉียวนะ อารมณ์ที่แบบขุ่นง่าย อารมณ์ฉุนเฉียว ขี้โมโห ขี้หงุดหงิดนะ ต้องพยายามลดลงมานะ เพราะว่าคุณได้เศียรแม่กาลีกับเศียรปู่พิราบด้วย เพราะฉะนั้นมันจะแบบ เหมือนทวีคูณในครึ่งปีแรกอ่ะจะเหมือนอารมณ์เสียง่าย นะคะ ระวังในส่วนเรื่องอารมณ์ นะ พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยการทำสมาธิภาวนาก็แล้วกันนะคะ มันก็จะทำให้เราเบาหน่อยนึง แล้วก็ขยันทำบุญหน่อย อย่างต้นปีเนี้ยก็ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาทำอารมณ์ให้มันแบบว่า แบบชิลๆอ่ะ ไปเที่ยวบ้าง พักผ่อนหย่อนใจบ้าง ไปคาเฟ่บ้าง ไปกินกาแฟอร่อยๆ หรือไปหาขนมอะไรไปถ่ายวิวแบบสวยๆ แบบปลดปล่อยอารมณ์ตัวเองบ้างเที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้ อารมณ์แล้วก็เหมือนกับได้ผ่อนคลายได้คลายเครียด เพราะว่าบางทีความเครียดมันก็สะสมมาจากปี 65 แล้วเนาะ ทั้งเรื่องชีวิตประจำวันเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความเป็นอยู่มันก็คงมารุมมาตุ้มอ่ะ มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเกิดความเครียด นะเพราะฉะนั้นพยายามอย่ากดดันตัวเองมากนะคะ เนี่ยเข้าใจเพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย นะบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาสืบเนื่องมาจากปี65นะกุมกับมีนนะคะ2ราศีเนี่ยอาจจะมีปัญหาตอนครึ่งปี65ในเรื่องของการเงินมากนะบางคนอาจจะถึงขั้นแบบว่า ติดหนี้ติดสินหรือว่าล้มละลายหรืออะไรมาอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้นะ2ราศีนี้นะคะพอมาถึงข้ามปีเนี่ยกุมก็ยังแบบจะต้องรับ ภาระรับผิดชอบเรื่องเงินทองทองเรื่องการใช้หนี้สินอย่างเงี้ยมันก็เลยมีสภาวะความตึงเครียดทางร่างกายและจิตใจนะแต่พอในปี66เนี่ยมันก็มีเกณฑ์มีแนวโน้มที่คุณจะโชคดีขึ้น นะคะ โชคดีขึ้นการจองเวรมันอาจจะลดน้อยลงนะเมื่อคนที่เคยแบบว่า ให้ร้ายเราหรือว่าสาปแช่งเราไว้อะ อาจจะทุเลาเบาบางด้วยจิตของเขานะอันนี้จะบอกให้ว่าบางทีกุมอ่ะ อาจจะทำอะไรแล้วลืมตัวไม่คิดแต่ว่าบางทีมันมีคนด่าเยอะมีคนแช่งเราเยอะ ผลแห่งแบบ การถูกแช่งถูกด่าถูก แบบอย่างเงี้ยมันก็เลยมาลิดรอนในพื้นดวงของเราอ่ะทำให้กลุ่มดวงตก พูดง่ายๆนะทำให้กลุ่มดวงตกนะคะ มันก็จะมีผลนะสืบไปถึง สภาวะในครอบครัวความเครียดแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานมันก็เลยดิ่งลงมาเมื่อประมาณปี2ปีที่ผ่านมาเนาะ พอหลังจากนี้ปี66เนี่ยชาวลัคนาราศีกุมจะเริ่มดีขึ้น เหมือนกับบางอย่างที่เราทำไม่ดีเราก็ปรับตัวได้อย่างเงี้ยเราก็รู้มันไม่ดีเราก็ไม่ทำอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเรากำลังปรับสภาพปรับสภาวะอะไรบางอย่างปรับดวงเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยได้ไพ่ปู่เพชรลูกันดวงเริ่มดีแล้ว แต่คุณอาจจะต้องมีการปรับตัว ปรับชีวิตประจำวันอะไรบางอย่างที่มันเสียไปอย่างเงี้ย นะคะอย่างบางทีแบบ มีนกับกุมเนี่ยมันคู่กันเมื่อปีที่แล้วมันอาจจะมีการเลิกลากับภรรยาเลิกลากับแฟนเนี่ยสองราศีเนี้ย มันอาจจะต้องมีความเครียดเกิดขึ้นรับผิดชอบอะไรคนเดียวมากขึ้นมันก็เลยมีการปรับสภาวะ ความเป็นอยู่ในครอบครัวกับเรื่องของการเงินอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เครียดไงมันจะเป็นอย่างนี้สืบต่อมาหลังจากนี้ดวงเริ่มดีก็จะอาจจะปลดภาระหนี้สินได้เป็นบางอย่างนะอาจจะปลดได้เป็นบางอย่างแต่ว่าอาจจะไม่หมด อาจจะต้องแบบเหนื่อยกับการหาต่อไปนะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญภายในครึ่งปีแรก ถ้าควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็ทำบุญทำทานเยอะๆนะคะบางทีเทวดาอาจจะแบบ โดนบันดาลก็ได้นะช่วยให้คุณแบบว่าดีขึ้นนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าในเรื่องการเงินมันจะย่ำแย่ไปซะทุกอย่าง การเงินก็ยังมีกินมีใช้มีได้ใช้จ่ายแต่บางทีคนที่เป็นหนี้เยอะๆอย่างหลักล้านอะไรเงี้ยอาจารย์เข้าใจแหละว่ามันมีความเครียดนะคะแต่ว่ามันก็จะผ่านไปได้มันมีทางออกนะทุกทางมันมีทางออกแต่ว่ามันจะออกไปในรูปแบบไหนนะคะแต่อาจารย์ดูแล้วมันอาจจะออกไปในทิศทางที่แนวโน้มดีขึ้นเพราะคุณได้เศียรปู่เพชรฉลูกัน นะคะจะรอดตัวไปได้แต่ว่าต้องแก้ทีละเปราะทีละเปราะไม่ได้ทั้งหมดนะคะแต่จะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเพราะฉะนั้นระวังในส่วนเรื่องอารมณ์กับการตัดสินใจผิดพลาดในครึ่งปีแรกนะคะ เงินมี แต่ว่าอาจจะหนี้ไม่หมดอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะทยอยใช้หนี้ใช้สินอะไรไปนะคะแล้วก็ คุณอาจจะได้งาน ใหม่ๆเข้ามาสร้างเงินสร้างงานเข้ามาจาก connection ที่คุณมี หรือจากคนที่คุณรู้จักก็จะดึงคุณไปทำงานให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ในครึ่งปีแรกเนี่ยเรื่องของกิจการนะจะบอกกับชาวกุมว่า ถ้าอยากจะเปิดกิจการอะไรช่วงนี้ดอกไว้ก่อนนะให้หยุดไว้ก่อนนะคะหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนเป็นก้อนหรือก้อนใหญ่ที่เราคิดเราหวังอย่าเพิ่งทำนะ มันยังไม่ค่อยดีกับเกณฑ์ชะตาเท่าไหร่นะคะ นะ อย่าเพิ่งคิดเปิดกิจการใหญ่ๆหรืออะไรเด็ดขาดถึงแม้ว่าดวงเราจะเริ่มดีขึ้นก็ตามนะให้ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนเก็บประสบการณ์ไปนิดนึงรอให้พ้นครึ่งปีแรกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครึ่งปีหลังค่อยมาว่ากันว่ามันมีจังหวะมีช่วงเวลาที่ดีที่จะสามารถเปิดกิจการส่วนตัวได้อีกครั้งหรือไม่นะส่วนคนที่ ทำงานประจำนะคะก็ ทำไปได้เรื่อยๆนะคะจะมีแรงกดดันนิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นผลนะ เพราะว่ากลุ่มมีความอดทนทนได้นะคะยังไม่มีอะไรมากนะก็ยังทำที่เก่าไปได้เรื่อยๆนะคะมีที่ห่วงหนึ่งอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นเรื่องการเดินทางของชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็อย่าพยายามเดินทาง ช่วงมืดค่ำตีสองตีสามเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรออกบ้านแล้วนะในครึ่งปีแรกห้ามเลยนะคะ ถ้าไม่เดินทางไกลได้ยิ่งดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ กุมควรจะรับรู้ที่เมื่อกี้บอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระเนาะก็พยายามให้ทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่หนึ่งเป็นครูบาอาจารย์เรา เป็นคนใกล้ชิดที่มีชีวิตอยู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิตทุกภพทุกชาติก็ให้หมดนะคะเพราะคุณได้เศียรพระแม่กาลีเนาะ พยายามให้บุญทั้ง3คน3ประเภทนี้เขาก็จะค่อยๆคลายเรื่องวิบากที่เขาอาฆาตเราหรืออะไรต่ออะไรก็จะทำให้เรามีชีวิต ที่ผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นไปตามลำดับนะคะ ที่เหลือทำบุญหนุนดวงไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ ก็ ดูแล้วไม่ได้เลวร้าย เท่าไหร่นะคะผมจะบอกว่าไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่การเงินอะไรก็มีแต่ว่ามันจะติดขัดเรื่องที่อาจารย์บอกในเรื่องของหนี้สินหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยก่อไว้ในอดีตอะไรเงี้ยแต่มันก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะชีวิตก็ยังอยู่ได้นะคะแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น นะมีคนนำงานนำอะไรมาให้งอกเงยขึ้นมาแล้วก็ ครอบครัวก็ยังเข้าใจกันดีนะคะในหมู่ครอบครัวญาติพี่น้องเราอะนะก็ยังอยู่ได้ นะคะยังสมานฉันท์กันไปได้อยู่แต่ก็ให้ระวังนะสิ่งที่ครูบาอาจารย์เตือนมา หนึ่งคือเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยจริงใจกับกลุ่มเท่าไหร่นะคะในครึ่งปีแรกก็ระวังเรื่องการแบบใส่ร้ายโดนใส่ร้ายป้ายสีติฉินนินทา หรือใส่ร้ายทำให้เราแบบไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยเมื่อกี้อาจารย์ถึงบอกไงพยายามให้กลุ่มอ่ะสวดมนต์แผ่เมตตาเยอะๆนะคะเนี่ยสวดมนต์แผ่เมตตาให้ทั้งหมดแล้วก็ให้กับเพื่อนร่วมงานด้วยให้หัวหน้างานด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพอพ้นครึ่งปีแรกเนี่ยไปประมาณสักเดือน5เดือน6เนี่ยนะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อาจารย์ขอฝากคลิปของชาวลัคนาราศีกุมไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ ขอให้ครูบาอาจารย์ให้โชคให้ลาภกับชาวลัคนาราศีกุมมากๆนะคะ จะได้แบบว่า มีเงินมีทองมาใช้หนี้ใช้สินนะคะแล้วก็มีโชคมีดวงที่จะได้เงินเป็นก้อนๆเข้ามาละกันนะคะก็ยังไงชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะ ขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ